เพจซุปเปอร์ไก่ช็อปขาย ไอ ดี รับซื้อขายรหัส Free Fire และ อาร์ วี ราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาท ซื้อรหัสไม่อั้นมีแบบไหน รับหมดมีเว็บด้วย กดซื้อรหัสได้รับทันที จะส่งรหัสให้อัตโนมัติ ไม่ต้องรอใครมาตอบ สะดวกสุดๆ ที่เว็บได้เลย เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนขึ้นไป ระวังคนแอบอ้างนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้อยู่กับเกม Free Fire เดี๋ยว Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมไปเข้ามานะครับเป็นชุดที่บอมใส่อยู่เนาะแต่พี่บอมก็จะมาพูดถึงเรื่อง อ่าเกี่ยวกับ เกมนะครับวันนี้นะครับเกี่ยวกับระบบ Free Fire Idol นะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับก็เขาก็ทำการส่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับให้เราแบบว่าได้รางวัลนะครับก็จะเป็นรางวัลตัวนี้ถ้าเราสมัครเสร็จนะครับ Game Over นะครับซ่อนหมวกนะครับเป็นชื่อทรงผมนะครับก็ถามว่าน่ารักไหมก็น่ารักนะครับใช้ได้เลยนะครับก็ได้ไปเรียบร้อยเราก็กดรับละนะครับก็ทรงผมน่ารักเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าน่ารักแค่ไหนนะครับผมน่าจะใส่ไว้อยู่นะครับอ่าตรงนี้เลยนะครับ อ่านะครับประมาณนี้เลยถ้าใส่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็นะครับจะมาตอบคำถามด้วยแล้วก็จะมาสอนอ่าอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าหลายๆคนแบบว่ายังงงอยู่นะครับให้คลิกตรงนี้นะ Free Fire Idol นะครับแล้วก็ Free Fire Idol Free Fire Idol สองพันยี่สิบสามนะครับลงทะเบียนสองถึงสิบสาม สิงหามีเวลาเยอะกดเข้ามาเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เลยครับอ่าแล้วก็ไปที่สมัครเป็น Idol นะครับ อ่าอย่าลืมโหวตพี่บอมด้วยนะครับพี่บอมก็ผ่านไปที่เรียบร้อยแล้วแฟนตัวยงนะครับอ่า แล้วก็เลขที่หกแปดห้านะครับข้อมูลตรงนี้ผมขอปิดไว้เนาะสำคัญสำคัญนะครับ Facebook TikTok แล้วก็เดือนเกิดนะครับเดือนเกิดเนี่ยปิดไว้นะครับอันอื่นอะตามด้วยนะครับผมพี่บอมก็เฟซบอมเลยเนาะก็มานี้ครับผมเนาะเวลาเขาก็จะแบ่งไปวันที่สองถึงสิบสามก็สมัครเนาะแล้วก็มีการแข่งขันแบ่งรอบนะครับก็เปิดโหวตตั้งแต่วันที่สิบสี่เวลาบ่ายสองนะครับถึงยี่สิบเจ็ดนะครับประกาศผู้เข้ารอบสามสิบคนสุดท้ายนะครับพี่บอมก็ไม่หวังหรอกว่าจะเข้ารอบเนาะพี่บอมแค่แบบ สมัครแบบว่า เป็นยังไงเป็นกิจกรรมเขาอะไรเงี้ยครับเราไม่ควรพลาดอะไรเงี้ยเนาะอ่านะครับแล้วก็หลายคนนะครับถามเข้ามาว่าใส่วันที่ไม่ได้ใส่รูปไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะไปสอนนะครับอีก ไอ ดี หนึ่งก่อนเนาะเข้าอีก ไอ ดี หนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะก่อนที่จะเข้า แจกโค้ดสุ่มไม่มีเกลือเว็บ ธาตุทองโซนสมัครสมาชิกง่ายๆมาเติมตรงเติมเกมเลือกเติมเกมเอาโค้ดนี้ไปเติมนะครับทุกคนจากนั้นมาสุ่ม ไม่มีเกลือกันเลยมีสุ่มเยอะเลยนะครับวันนี้จะมาสุ่ม ไอ ดี แรงงบเก้าสิบเก้าบาทมาดูกันเลยได้จะได้ไหม ได้ดีแล้วทุกคนหมวก F ออกขึ้นมา ไอ ดี ขึ้นมาเชื่อม Facebook ไปเชื่อมกันเลยนะฮะมีหมวก F จริงด้วยนะครับทุกคนคุ้มมากๆนะใครอยากสุ่มตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยอย่าใช้ โค้ดสุ่มฟรีด้วยนะ บ๊ายบายดีนะครับก่อนที่จะสอนเนาะอย่าลืมกดขอคนละหนึ่งหัวใจด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็วันนี้นะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับอ่า ตู้แปดทีการันตีกินเกลือนะครับยังไงก็แปดทีอยู่แล้วนะครับอ่านะครับก็สุ่มได้เลยนะครับอันเนี้ยก็เหมาตู้แน่นอนนะครับเก้า สิบเก้า สี่เก้า เก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้า สองเก้าเก้า สามเก้า สี่เก้าเก้านะครับผมมีคาตานะใหม่ด้วยนะว้าว โคตรจ้าบนะครับคาตานะของยูนิคอร์นนะครับพลาดไม่ได้เนาะก็ต้องสุ่มนะครับเท่ดีชุดนี้บอมก็ไปใส่มาละก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับฮาดีนะครับมีหัวม้าเนี่ยอยู่ในหน้าจอนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปสุ่มใน stream นู่นแหละนะครับมา ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปสอนอการสมัครนะครับเดี๋ยวเราขอเข้าอีก ไอ ดีหนึ่งก่อน
โอเคนะฮะ
นะครับก็เข้ามาที่หน้าสมัครเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีก ไอ ดีหนึ่งเนาะหลายๆคนนะครับเลือกโปรไฟล์ไม่ติดนะครับก็เขาเลือกปกตินะครับแกลเลอรี่เนาะก็แล้วแล้วแต่เราเนี่ยครับผมก็เลือกเลยนะครับก็แบบนี้อ่ะเลือกไปครับ เห็นเปล่าอืม แล้วก็วันที่นะครับให้ทุกคนคลิกเข้ามาแบบหรือว่ากดเข้าตรงๆนะฮะแล้วก็ตั้งค่านะครับจะเอาแบบว่า ขออภัยคุณอายุต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยเราคลิกก่อนนะครับเนี่ยแล้วก็ล้างก่อนนะครับเนี่ยเราก็คลิก ที่แบบว่าวันเดือนเลยนะครับสมมติว่าเกิดที่สองนะครับเดือนเราคลิกข้างบนเนี่ยนะครับนะหรือว่าข้างๆก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วก็ กดดีๆนะครับเดี๋ยวดูดูดิเลื่อนก็ได้นะครับเห็นปะ เราเลื่อนได้เราเลื่อนได้เห็นไหม อ่าหรือว่าเราจะกดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็กดที่ย้ำๆนะครับเนี่ย เนี่ยแล้วเลือกพศนะครับเนี่ยเราเกิดพศอะไรรู้ว่าหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าเก้าอะไรเงี้ยอ่ะ ปั๊บนะฮะแล้วก็เดือนนะครับ เดือนนะครับเดือนเราก็เลือกไปปุ๊บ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 สมมติว่าเดือนเมษามีนาอ่ะสามมีนาถึงเก้าเก้าตั้งค่า แบบนี้ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็หลายๆคนถามว่าถ้าผมไม่ใส่อีเมลได้ไหมอันนี้ขอตอบว่าไม่ได้นะครับอีเมลเนี่ยต้องใส่นะครับเพราะว่าเผื่อเราผ่านเลยเนี่ยเขาก็จะติดต่อกลับอีเมล Facebook เนี่ยสำคัญนะ TikTok ไม่ใส่ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยก็สำคัญนะครับเนี่ยเบอร์โทรนะครับเบอร์โทรอีเมลสำคัญนะครับแนะนำตัวแนะนำไปเลยครับผม TbomCH อะไรอย่างนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับเนาะแล้วก็กดติ๊กตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้เลยนะครับทำไมหลายๆคนติดปัญหาตรงใส่รูปนะครับกดตรงใส่รูปแล้วก็เลือกแค่นั้นเองครับเนี่ยเห็นปะ มันก็จะเปลี่ยนให้เลยครับ เนี่ย ฟรีไฟหกปีอ่ะสมมุตินะฮะเนี่ย แล้วก็ติ๊กๆเลยครับแล้วก็กดสมัครแล้วก็รอตรวจสอบนะครับตรวจสอบเสร็จก็จะได้เหมือนพี่บอมเลยนะครับแต่ดีที่บอมว่าน่าจะไม่สมัครละปล่อยไปนะครับเอาไว้สอนเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าสงสัยตรงไหนอีกก็สามารถถามได้นะครับผมเนาะแล้วก็ อย่าลืมโหลดพี่บอมด้วยนะครับนะ นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับหลักๆนะครับถ้างงตรงไหนอีกก็สามารถถามได้เด้อนะครับเพราะว่าส่วนมากก็เห็นหลายๆคนติดตรงเนี้ยครับ ติดตรงแบบว่าตรงเนี้ยตรงแบบว่า ใส่วันเดือนปีเกิดแล้วก็ ถามมาว่าใส่โปรไฟล์ทำไมยากจังอะไรอย่างงี้เนาะอาจจะบั๊กหรือเปล่าลองรีดูนะครับพี่บอมก็ใส่ได้ปกตินะ แล้วก็ อีเมลสำคัญไหมสำคัญนะนะครับเผื่อเราผ่านแล้วได้เพชรอะไรเงี้ยเขาก็จะติดต่อแล้วเบอร์โทรอีเมลเนี่ยสำคัญนะครับ สองอันเนี้ยสำคัญเนาะอย่าลืมใส่นะครับไม่มีก็ต้องมีเนาะไปสมัครแป๊บเดียวเองนะครับผมไม่ยากนะครับอีเมลเนาะแล้วก็เบอร์โทรนะครับสำคัญเลยเรามีโทรศัพท์ต้องมีเบอร์โทรอยู่แล้วเนาะยังไงก็อย่าลืมด้วยนะครับประมาณนี้นะครับสมัครได้แค่ห้ารอบนะครับผมเนาะถ้าไม่ผ่านนะครับจะแบบว่าสมัครไม่ได้อีกแล้วนะครับอ่านะครับประมาณนี้อ่านรายละเอียดได้นะครับเนาะลองอ่านดูนะครับ ประมาณนี้เขาก็บอกอยู่นะครับ เนี่ย นะครับประมาณนี้เลยนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับเนาะใครแบบว่า ยังไม่ได้สุ่มนะครับก็ไปสุ่มได้นะพี่บอมก็สุ่มนั่นแหละใน stream นั่นแหละนะครับเนาะก็ครั้งแรกก็เก้าเพชรนะครับพี่บอมมีดึงเพชรนะครับเนี่ย ประมาณนี้เลยนะครับแต่อันนี้สายฟรีอยู่แล้วนะครับ ไอ ดี ดีเนาะเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปหน้าครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะ